บรรยากาศที่บางเบิดครับตกปลาครับนี่ครับแดดร่มลมตกก็มาตกปลานะฮะเด็กๆนะ กิจกรรมยามว่างครับ สะพานปลาบางเบิดนะ ตรงด้านนี้จะเป็นเขานะ นี่ครับเขาเบิด แล้วก็สะพานปลาครับ โอ้นี่ครับหมึกบางเบิดนะ หมึกหอมนะครับ หมึกหอมสังเกตง่ายจะเป็นตัวเอ่อตาสีเขียวนะฮะหมึกหอมนะครับเป็นหมึกที่มีราคา สูงที่สุดในบรรดาหมึกนะครับ รองจากหมึกศอกและหมึกกระดองนะนี่ครับ นี่ครับคนนี้ก็ตกได้ฮะใส่หมวกมานี่ครับ <laughs> นี่ครับโอ้ยตัวแรกในชีวิตวะเนี่ย
อืม ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอตกบ่อยแล้วใช่ไหม
ครับ
โอ้มันไม่ซูมไปทางโน้นนะครับกล้องผมไม่ซูมนะนี่ นี่ฮะแดดลมลมตกก็อ่ะโอเคก็ พึงได้ครับเลยเดี๋ยวดูผลงานต่อๆไปนะครับ ว่าเขาจะได้เพิ่มอีกหรือเปล่านะฮะนี่ครับ ผลงานของเด็กๆนะครับแดดร่มลมตกก็มาตกปลากันนะครับแบบนี้ครับ เหยื่อนี่ก็เป็นกุ้งทะเลนะ
ครับ
กุ้งทะเลนะครับ
กุ้งขาว
กุ้งขาว กุ้งสดนะฮะ เป็นปลาหมึกไม่ค่อยกินนะ
ไม่กินครับ
อ่าปลาซาชอบกินเนี่ยครับ
กุ้ง
กุ้งนะฮะ เพราะคนที่ยืนตกในน้ำก็ใช้กุ้งเหมือนกันใช่ครับเหมือนที่ผมเห็นนะฮะ นี่คือเหยื่อนะครับ อันนี้ไม่ใช่สูตรลับอะไรนะฮะก็ทั่วไปนะครับ ใช้เหยื่อกุ้งนะ ถ้าใครตกไม่เป็นก็ถือว่าเลี้ยงเลี้ยงปลาไปนะครับ <laughs> ศูนย์เปล่านะฮะแต่สำหรับคนที่เขาตกเป็นเขาก็ได้มากินนะฮะนี่ครับ ใส่เหยื่อนะครับ ก็เกี่ยวมีเบ็ดสองตานะ โอ้ปลาทรายครับ นี่ปลาทรายครับ คนที่เขาตกเก่งนะปลาทรายครับ รู้เลยว่ากินไม่กินก็จะบอกเลยนะฮะ คนที่เขาเซียนแล้วนะฮะ นี่ครับ ตัวเป็นนะฮะ ตัวเป็นมันจะ ตัวสวยนะนี่ครับ ซูมให้ดูแล้วครับ เป็นปลาปากเล็กกินเบ็ดปากเล็กๆนะฮะนี่ครับ ดิ้นครับดิ้นครับ นี่ครับดิ้นแล้วครับ ก็ตกไปกินนะเป็นอาหารนะครับสำหรับคนที่เข้ามาดูคลิปนะฮะเดี๋ยวจะหาว่าทารุณสัตว์นะจริงๆแล้วก็ เราไม่ได้ทารุณสัตว์กันนะครับเราตกไปกินกันนะฮะเอาไปทอดบ้าง แกงบ้างนะฮะ แกงป่าอะไรพวกนี้ครับ นี่ครับ ก็ตัดเสร็จแล้วก็ ตกต่อไปนี้นะครับ ด้านนู้นก็ยังไม่ได้กันนะฮะนี่ครับ ก็ลากหมึกกันนะ ติดไหม อืมได้ไปหลายตัวแล้วครับนี่ครับอืมยังไม่ตายเลยนะฮะ ตัวเป็นๆครับสดๆครับ แต่ตอนนี้ก็คนเริ่มมาเยอะแล้วฮะตกปลาครับสะพานปลาบางเบิดครับ หาเร็วรีบมาตกเร็วปลากำลังกินเร็ว ปลากำลังกินปลากำลังกินนี่ครับมากันเยอะแล้วฮะ
ที่อยู่ที่อยู่กับอันเน่ออนทัวร์
ฮะรู้จักอันนี้อันทัวร์ด้วยเหรอ ฮะ นี่มาตกกี่ครั้งแล้วเนี่ย มาตกกี่ครั้งแล้ว
หลายครั้ง
เหรอได้ปลาอะไรบ้าง ได้ปลาอะไรบ้างครับ
ได้แต่หมึก ได้
อ๋อได้หมึกด้วยเหรออ๋อได้หมึกด้วยนะครับนี่น้องก็ดูคลิป YouTube นะแล้วก็ตามมาตกกันนะที่สะพานปลาบางเบิดนะครับ นี่คือบรรยากาศยามเย็นนะครับโหสนุกสนานกันนะฮะ
ได้ ไม่ตาขึ้นอยู่
วันไหนมาเดี๋ยวก็เอารถให้วิ่งมาครับผม เอารถยนต์จอดจอดในบ้านผมแล้วก็เอารถ
อือหือได้อีกแล้วได้อีกแล้วนี่อู้ดิ้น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 ใหญ่เลยทำไมถึงดิ้นขนาดนั้นมานี่เติมมานี่นี่ โอ้โหนี่ครับ
เขาได้หมึกมาอีกแล้วนะ
ไหนอ๋อหมึกเหรอ นี่ครับ จังหวะที่เขาเหวี่ยงไปแล้วก็จะรู้นะครับว่ามันจะกินไม่กินนะมาดูช่วงจังหวะที่เขา ลากนะฮะนี่ครับทำแบบนี้นะฮะ ใครจะทำตามอย่างก็ได้นะครับนี่ครับหมูสูตรใครสูตรมันนะฮะเวลาลากนะฮะ เวลากินปุ๊บเขาจะรู้เลยครับว่ามัน มันกินนะฮะ ค่อยๆลากค่อยๆลากอย่างนี้ครับ บางทีก็ติดบางทีก็ไม่ติดนะฮะถ้าติดเขาจะรู้นะครับ ติดไหมติดไหม ยังก่อนนะครับ อ๋ออันนี้ไม่ติดนะฮะ อืมได้ไปหลายตัวแล้วครับนี่ครับอืมยังไม่ตายเลยนะฮะ ตัวเป็นๆครับสดๆครับ แต่ตอนนี้ก็คนเริ่มมาเยอะแล้วฮะตกปลาครับสะพานปลาบางเบิดครับ หาเร็วรีบมาตกแล้วปลากำลังกินเร็ว ปลากำลังกินปลากำลังกินนี่ครับมากันเยอะแล้วฮะ
ไหนอยู่ยูทูบอ่ะ เอาเอาตกใช่ ที่อยู่ที่อยู่กับอันเน่ออนทัวร์
ฮะรู้จักอันนี้ออนทัวร์ด้วยเหรอ ฮะ นี่มาตกกี่ครั้งแล้วเนี่ย มาตกกี่ครั้งแล้ว
หลายครั้ง
เหรอได้ปลาอะไรบ้าง ได้ปลาอะไรบ้างครับ
ได้แต่มึง เขาเขาเขาได้มึง
อ๋อได้หมึกด้วยเหรออ๋อได้หมึกด้วยนะครับนี่น้องก็ดูคลิป YouTube นะแล้วก็ตามมาตกกันนะที่สะพานปลาบางเบิดนะครับ นี่คือบรรยากาศยามเย็นนะครับโหสนุกสนานกันนะฮะ
ได้ ไม่ไปขึ้นอยู่กันนะ เนี่ย จะได้ก็ได้ใช่ไหม
วันไหนมาเดี๋ยวเอารถ วิ่งมาครับผมเอารถยนต์จอดจอดในบ้านผมแล้วก็
อ่าซ้ายบางเบิดได้ครับ ได้อีกแล้วครับโอ้คนนี้เก่งฮะ เฮ้ยเพิ่งเพิ่งเพิ่งกดนี่ครับได้อีกแล้วครับปลาทรายครับ โอ้เบ็ดนิดเดียวนะไหนขอดูหน่อย อุ้ยนี่ครับปลาทรายครับโอ้นี่ครับตัวเป็นๆนะฮะตัวใสๆนะครับ ปลาทรายเป็นปลาที่ เอ่อ มีเนื้อนะฮะเนื้อเยอะกินอร่อยนะครับปลานี้นะฮะทอดกรอบ แล้วก็แกงป่าสุดยอดนะที่นี่ครับ คนก็นิยมกินนะฮะไม่ว่าจะเป็นคนใต้หรือว่าคนภาคกลางก็กินนะฮะ ปลาละกล้วยเหมือนกันไหม
บ้านผมเรียกไป
อ๋อปลาเห็ดโคนนะฮะ ทางใต้เรียกปลาทรายนะครับนี่ครับ ตัวเป็นๆนะ วันนี้ได้มาหลายตัวแล้วครับ คนตกปลานะนี่ครับ ธนุก็ธนุก็กำลัง เบี่ยงอยู่นะฮะ ดิ้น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 แล้วดิ้นแล้ว ดิ้นนะครับ ดิ้นนะฮะ อยู่บนบกนะ นะ SunitJo Travel Channel ครับนี่ครับ สะพานปลาบางเบิดครับแดดร่มลมตกอ่ะมาดูคน ตกปลานะครับ ก็ ถ้าจะตกอชอบตกปลานะฮะนี่ครับอุปกรณ์เพียบนะฮะ ในการตกปลาเนี่ยครับต้องเป็นคนที่ใจรักจริงนะฮะ บางคนก็ชอบแต่ว่าตกไม่เก่งก็มีครับบางคนชอบแล้วตกเก่งก็มีฮะ อันนี้ถ้าจะ ชอบแล้วก็ตกเก่งด้วยนะฮะ คงจะมี ความชำนาญนะฮะในการตกนะ วันนี้เขาบอกว่ามันตกปลาทรายกันนะครับนี่ครับอุปกรณ์หลังรถนะฮะมิตซูบิชินะครับ โอ้เหยื่อยังไม่หมดเลยนะนี่ครับใช้เหยื่อกุ้งนะวันนี้นะ เหยื่อกุ้งนะครับ ใช้เบ็ดตาเล็กๆนะฮะ เพราะว่าปลาทรายนี่เป็นเป็นปลาที่ปากเล็กนะฮะก็ต้องใช้เหยื่อ เล็กๆนะฮะที่ผมเคยถ่ายไปหลายคลิปแล้วที่คนจะไปยืนที่กลางน้ำนะฮะแล้วก็ใส่หมวกงอบนะฮะแล้วก็มีคล้องอยู่หนึ่งอันนะฮะสะพายไปแล้วก็ ไปตกในน้ำเลยนะฮะนี่ครับ นี่เป็นการเหวี่ยงเบ็ดนะ แล้วคู่ผมเห็นได้เป็นตัวหนึ่งนะเปิดดูนิดนึงแอบแอบดูหน่อยโอ้ มีตัวหนึ่งครับหลายตัวแล้วนะฮะ นี่ นี่ตัวตัวล่าสุดที่เพิ่งได้มาตัวใหญ่พอสมควรนะดิ้นอยู่เลยครับ ปลาทรายนะฮะช่วงนี้ปลาทรายเข้านะ วันไหนที่แดดดีๆนะครับจะมีปลานะฮะ ทั้งหมึกทั้งปลานะครับแต่ จะเป็นปลาที่ไม่ใหญ่มากนะฮะได้ไหม อ๋อ เขาจะมีจังหวะที่เขาดึงนะพอดึงเสร็จถ้าติดเขาจะรู้เลยมันจะหนักนะฮะแล้วก็จะดึงขึ้นมาครับ เบ็ดเขาจะ มีประมาณสองสามสามตานะฮะ ปลาทรายนะครับ ใส่เหยื่อใหม่ครับ วันนี้เตรียมกุ้งมากี่โลวันนี้
อ๋อซื้อมาประมาณโล
อ๋อโลนึงนะกะว่าตกทั้งคืนเลยหรือว่าไง หรือว่าเอาแค่จนแค่เบื่อก็พอนะ
ส่วนใหญ่ไม่กิน
อ่ามันเป็นบางวันนะฮะวันนี้ก็ ถือว่ามันยังกินอยู่นะฮะ นี่คือบรรยากาศของสะพานปลาบางเบิดนะครับนี่ฮะ เดี๋ยวผมต้องหลบเขานิดนึงนะครับนี่ครับมาดูเขาเหวี่ยงเบ็ดนะนี่ครับปิ้วนะครับ เหวี่ยงไปไกลพอสมควรครับ คนตกปลานะครับ นี่ครับจังหวะจังหวะที่ติดปลานะมันจะหนักนิดนึงนะฮะความรู้สึกมันจะรู้เลยนะครับ ได้มานะฮะได้หรือเปล่าเอ่ย นู่นไกลๆนะเห็นขาวๆมาแล้วครับนู่นนะครับ ขาวๆมาอย่างงี้ฮะ
นี่ทั้งหลายอ่ะ ทั้งหลาย
<laughs> ข้างลายนะฮะโอ้ก็บอกว่าข้างลายนะฮะ ปลานี่มันชอบ มากินเหยื่อนะฮะแล้วก็ตอดเหยื่อของนักตกปลานะฮะเป็นปลาที่ชอบซุ่มนะฮะ แต่ว่าก็กินได้ครับปลานี่ฮะแต่ก้างเยอะๆนะฮะ อุ้ยไม่เอาเหรออุ้ยไม่เอาเสียดายฮะข้างลายเขาไม่เอาครับ เอาแล้วครับได้นะครับตัวนี้ฮะ โชคดีนะครับ น่าจะได้ ปลาเหมือนเดิมครับเป็นปลา อ้าวหลุดนะฮะ โอ้หลุดเสียดายหลุดนะฮะ นี่ครับ ติดอีกแล้วครับปลาทรายฮะ มายังครับมายังครับนู่นนู่นมาทางนู้นนะฮะ อ๋อตัวเล็กเหรอ นี่ครับได้แล้วได้แล้วนี่โอ้ ก็ตกเอาตกเอานะฮะสุดยอดครับฝีมือขั้นเทพจริงครับขอบคุณที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel Channel ครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับนี่ครับ คนตกปลาซ้ายครับ สุดยอด